รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมีนาคม 2564 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ดำเนินการทดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ หรือ NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ สนามสอบ โรงเรียนอนุบาลหนองบัวลำภู โดยมีผู้เข้าสอบทั้ง 3 ระดับ คิดเป็นร้อยละ 83.07 ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 วันที่ 10-12 มีนาคม 2564 จัดโครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามโครงการ 99 สู่ 100 ปี ต่อยอดการอบรมอาสายุวกาชาด ณ วนอุทยานบัวบาน ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมกว่า 90 คน ซึ่งผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานการณ์ต่างๆ ตามที่แต่ละฐานได้จัดสถานการณ์จำลองขึ้น
ขอเปิดการชุมนุมรอบกองไฟ ณ บัดนี้
ระหว่างวันที่ 17-19 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู ได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาการทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ซึ่งได้ดำเนินการครบทั้ง 15 ตำบล ระหว่างวันที่ 20-21 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จัดการสอบประเมินเทียบระดับการศึกษา มิติ ความรู้ความคิด ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ณ ห้องประชุม กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู โดยการนิเทศติดตามจากเจ้าหน้าที่สำนักงานกศน.จังหวัดหนองบัวลำภู และจากท่านดร.วิเชียร โชติโสอุบล ผู้อำนวยการสถาบันกศน.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 22-23 มีนาคม 2564 บุคลากรและนักศึกษา ร่วมแข่งขันกีฬากศน.ระดับกลุ่มภูธานีเกม ครั้งที่ 6 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลย โดยมีท่านดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 25 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู รับการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของกศน.ซึ่งได้รับการนิเทศจากคณะกรรมการกลุ่มศูนย์ภูธานี โดยมีท่านผอ.ประเวศ เหล่าประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ พร้อมคณะ ในการติดตามและนิเทศกิจกรรมของกศน.อำเภอเมืองในครั้งนี้ วันที่ 27-28 มีนาคม 2564 กศน.อำเภอเมืองหนองบัวลำภู จัดโครงการส่งเสริมเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ในการสอบปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ซึ่งได้ดำเนินการครบทั้งหมด 15 ตำบล งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลทั้ง 15 ตำบล ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย โดยมีการผลัดเปลี่ยนหนังสือเพื่อให้บริการแก่ประชาชนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ วันที่ 12 มีนาคม 2564 ร่วมต้อนรับ ดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.และคณะ เข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ตามศาสตร์พระราชาโคกหนองนาโมเดล กศน.หนองบัวลำภู และมอบนโยบายสู่การปฏิบัติให้เกิดผลอย่างยั่งยืน วันที่ 29 ถึง 31 มีนาคม 2564 ผู้บริหารและข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมจัดทำแผนแนวทางการจัดกระบวนการเรียนรู้ศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดล สำนักงานกศน. ณ โรงแรม SD Avenue กรุงเทพมหานคร โดยมีท่านดร.วรัตน์ พฤกษาทวีกุล เลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้